สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์ตุ๊กพวงทองค่ะ
อาจารย์โหน่งรัตติกาลนะครับ
มาพบกับพวกเรา
ในรายการ Horo to Mouth
โฮโรทู เมาส์ค่ะ
ฮะอาจารย์แม่
ค่ะว่าไงคะคุณลูก
เทปนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอะไรดี
เออ เราจะเรื่องอะไรดีเนาะปีชง
อืมเนี่ยเลย
อืม
ในหลายๆท่านเนี่ยอยากจะทราบ
ใช่
ในหลายๆท่านอยากจะรู้
ใช่ เพราะว่าคนที่รู้ก็มี คนที่ไม่รู้ก็มี
ไม่รู้ก็มีแต่เราต้องเกริ่นก่อนว่าวันนี้ที่เราจะมาแก้ปีชงเนี่ยเราจะมาแก้จากศาสตร์ของทางโหราศาสตร์ไทย
ใช่ ถูกแล้วค่ะนะคะ
นะฮะ
ก็อยู่ที่ ท่านผู้ชมนะคะ ที่อยากจะแก้ตามโหราศาสตร์ไทยไหมนะคะ
ใช่ฮะ
จริงๆแล้วส่วนมากคนจะคิดว่ามีแต่โหราศาสตร์จีนนะคะ
ฮะฮะฮะ
ในการแก้ปีชง จริงๆแล้วศาสตร์ทุกศาสตร์เขาก็มีการแก้ปีชงทั้งนั้น ของเราคือโหราศาสตร์ไทยนะคะ
ไทย
การแก้ปีชงของเราตอนนี้มาเลย ปีห้าแปด สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ปีหน้าคือนักกษัตริย์อะไรนะคุณแม่
เอ่อ มาแม่
เข้าปีมะแม่ตอนนี้ว่า
มาแม่ ผ่านพ้นอำลามาเมีย
อำลามาเมียมาแล้วเข้ามาแม่ตอนนี้คุณลูกอยากจะถามคุณแม่ว่า
ใช่ค่ะ
มะแม่เนี่ยคือสัญลักษณ์ของ
แพะ
แพะ
ใช่ค่ะแพะ
อ่า ตอนนี้
แพะร้องไงเนี่ย
แม่ เอ๊ะร้องเหมือนหรือเปล่าก็ไม่ทราบ
<laughs> นะ <laughs> ขาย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 
อ่า ตอนนี้อยากจะมาถามคุณแม่ว่าปีหน้า สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยปีมะแม่เนี่ยจะมีนักกษัตริย์อะไรบ้าง
ที่ชง
ที่ชง
ชงมีชงสี่นักกษัตริย์นะคะ
อืม
มีชงปะทะ ชงปะทะเขาเรียกว่าชงตรงๆนะคะ
ชงปะทะชงตรงๆนี้นี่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 คืออย่างนี้แล้วป่ะจ๊ะ
ใช่ค่ะ ใช่หันหน้ามาเจอกันแล้วมีโอกาสมีเรื่องกันนะคะ
อ๋อ
ก็มี มาแม่ชงปะทะคือปีฉลู
อื
นะคะ เขาเรียกว่า
ม
ชงปะทะกันเหมือนลูกศรที่ยิงไปปุ๊บโดนจังๆเลย
เล็งหากันอย่างนี้เล็งหากันอย่างนี้
ใช่ค่ะ ใช่ แล้วก็จะมีชงรอง
ชงรองชงรองนี้อาการจะเป็นยังไงนะอาจารย์
อ้อมๆอ่า
อย่างอย่างนี้ไหมจ๊ะ
อ้อมๆนะคะ
อ๋อ
คุณลูกนะคะ จะมีอยู่อีกสองราศี
คือ
นะคะ คืออ่า
จอ
จอกับมะโรง
กับ มะโรง
มะโรง
สี่นักกษัตริย์นี้สมควรที่จะต้องรับฟังและก็พิจารณาจากการที่เราสองคนแม่ลูกเนี่ยมาวิเคราะห์กัน
ค่ะ ค่ะ
อ่ะงั้นเราจะเริ่มต้นจากจอก่อนดีกว่าเป็นการชงรอง
อ่า คุณแม่จะต้องบอกก่อนว่า ปีจอเนี่ยอยู่ในทิศของตะวันตก
อืม
การที่คุณคิดว่าปีเนี้ย แต่ของคุณปีนักษัตริย์จอจอก็คือหมาอ่า
หมา สุนัขสุนัขนั่นเอง
อันนี้อ่าสุนัขสุนัขก็ได้ค่ะนะก็ถือว่าการที่คุณจะอยากจะไปไหว้ไหว้ปีชงแก้ปีชงจริงๆเขาก็จะไปกันที่คนที่นิยมกันไปกันคนพลุกพล่านเต็มไปหมดไม่ต้องไปแย่งกันไม่ต้องไปแย่งกัน
ไม่ต้องไปแย่งกัน
นะคะก็ถือว่าถ้าคุณอยากจะแก้ปีชง
แบบโหราศาสตร์ไทย
ใช่ค่ะท่านใดที่เกิดปีนักษัตริย์คือปีจอนะคะหรือสุนัขนะคะนะก็ไปทางทิศ
ทิศตะวันตก
ทิศตะวันตก
โดยคือคุณคุณไม่ต้องซีเรียสนะฮะคิดง่ายๆคือจุดศูนย์กลางอยู่ที่กรุงเทพพระมหานคร
อ่านะคะตอนนี้จริงๆตะวันตกอยู่ตรงไหนอ่ะ
เมืองกาญ
เออนาล่ะนะคะก็
ราชบุรี
อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะฮะ
ท่านอยากไปวัดไหน
แล้วแต่แล้วแต่จิตศรัทธาของท่าน
ก็ ตอนนี้ ปีจอเนี่ยเออถ้าคนอยากไปไหว้แล้วเขาอยากเอาของ
อืม
ไปถวายการแก้ปีชง การแก้ปีชงเราจะให้เขาอะไรไปดีอะนะคะคือปีคนคนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีจอเนี่ย ให้เอาเอ่อพวกผลไม้แต่เป็นผลไม้ที่มีกลิ่นหอม
อืม
โอ้ผลไม้ที่มีกลิ่นหอมเช่นแอปเปิล
อืม
แอปเปิลก็มีกลิ่นหอมเนาะ
มีกลิ่นหอมนะอืม
เวลาเอามาดมโหนะแอปเปิลบางทีเราต้องดมเลยว่าโอ้ยกลิ่นแอปเปิลนะคะก็คือขอให้เป็นผลไม้ที่มีกลิ่นหอม
หอมอ่อนๆหอมกรุ่นๆเข้าไว้
อ้าวนะคะ พวงมาลัยดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม
มีกลิ่นเหมือนกัน
กลิ่นหอมคือ
โอ้เยอะแยะดอกมะลิ
ดอกมะลินะคะขอให้นำพวงมาลัยที่เป็นดอกมะลินะคะหรือว่าจะเป็นมะลิล้วนๆทั้งพวงเลย
ได้หมดเลย
นะคะการแก้ปีชง
ดอกกุหลาบได้ไหมคุณแม่อื
ได้ค่ะได้แต่นี่เราก็จะต้องขอนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะว่าปีนี้ตัวข้าพเจ้าเองเป็นปีชงแต่ชงรองก็จริง
ม ปีชง ชงรองก็จริง
นะคะก็ยังถือว่าอย่าให้เกิดเหตุเพศภัยนะคะแม้กระทั่งการเจ็บป่วยตอนนี้
อืม
เราก็จะมาคุยปีนักษัตริย์ต่อไปเอาชงรองก่อนนะ
ชงรองนักกษัตริย์ที่สองคือกระเด้งขึ้นไปจะเป็นมะโรงแล้ว
โอ้โหกระเด้งเลย อ่ะมาโรงมาโรงนี่งูอะไรดี
งูใหญ่นะ
งูใหญ่เป็นไง
อื มนึกถึงพญานาคเข้าไว้
อ่าใช่ถูกต้องถูกต้องนะคะ
อืม
มะโรงเนี่ยงูใหญ่นะคะในเรื่องของพญานาคนะอยู่ทางทิศ
อืม บังเอิญทิศนั้นจะเป็นทางทิศตะวันออก
ทิศตะวันออกอ่าตะวันออกตะวันออกอยู่ตรงไหน
อ่า จับกรุงเทพเป็นตรงกลาง
อืม
ตะวันออกของกรุงเทพคือปราจีนบุรี
อ่าค่ะ
ชลบุรี
ชลบุรีระยอง
ระยอง
จันทบุรี
จันทบุรีคุณไปได้ทั้งหมด
นะคะ เดี๋ยวบอกว่าเอ พญานาคต้องอยู่ตรงภาคอีสานน่ะแต่ทำไมจริงๆแล้วนะคะ วัดทุกวัด เป็นไง บันไดพญานาคเยอะ เดี๋ยวนี้โหไปที่ไหนก็เจอพญานาค
มี
กี่เศียร
ใช่
เก้าเศียรนะคะถามว่า
ใช่
อ้าว แล้วเราต้องไปไหว้ตรงบันไดเหรอ ไม่ใช่ค่ะนะคะ เข้าไปนะคะ ถามว่าก่อนที่คุณจะเดินขึ้นวัดเนี่ย จริงๆแล้วอย่าคุณแม่นะคะ คุณลูก เอ่อ เวลาเดินไปเจอตรงบันไดพญานาคเนี่ย คุณแม่จะต้องไหว้ก่อน
คุณแม่ทำยังไง
ต้องไหว้ขอเปิดทาง
โอ้ มีหน้าล่ะคุณลูกเดินไปเฉยๆเลย
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ค่ะ
อ๋อ
ไม่ได้ค่ะ ต้องไหว้ขอให้ท่านเปิดทางให้เรา
อืม
นะคะ บางทีเราเดินขึ้นไปแล้วเปรียบเสมือนว่าเราไม่ลบหลู่สถานที่เออเราต้องใช่ถูกต้องถูกต้อง
ไม่ ไม่ให้เกียรติไม่ให้เกียรติ ไม่ให้เกียรติอ๋อไม่ให้ความเคารพ อ
ใช่ค่ะ ใช่นะคะ
ื
ตอนนี้ถ้าเราไปทางเอ่อ
ม ทิศตะวันออก
ตะวันออกมาโรง เราจะเอาอะไรไปดีอ่ะ
ตอนนี้ให้คุณคิดง่ายๆนะ มะโรงเนี่ย
อืม
งูใหญ่จะอาศัยอยู่ในน้ำ คุณง่ายๆเลย
อืม
ชลบุรีเนี่ย
อ้าว ตอนนี้ของที่จะเอาไปถวายล่ะ
อ่ะ ตรงนี้คุณแม่
ของคุณแม่เนี่ย
ลอง
ถ้าจะให้ไปถวาย คือจะให้ถวายร่ม เอานะคะ ให้นำร่ม หรือถ้าสมมติว่าคุณบอกว่า ถ้ารองเท้าล่ะ ได้ไหมได้
ถือว่าได้นะ
มันจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุนะคะ
อ่า
รองเท้า เดี๋ยวก่อนต้องบอกก่อน บางทีเนี่ย บางคนบอกโอ้ย ไม่กล้าเอารองเท้าไปถวายพระ
อ่า
แต่รองเท้าแตะที่พระใส่ พระสงฆ์ท่านใส่ก็มี
อืม
นะคะร่มที่พระสงฆ์ต้องใช้
ใช่ ใช่
ก็มี
แล้วที่สำคัญนะฮะ ถ้าเกิดเราพูดถึงเรื่องร่มเนี่ย ถ้าเกิดจะเป็นคันร่มที่เป็นรูปงองอเป็น เป็น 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 เป็นตัวเจ
อ๋อค่ะค่ะเหมือนเหมือนเป็นไอ้
นะที่ ที่ที่มีด้ามจับ ไม่ใช่ไม่ใช่ด้ามตรงนะฮะ ไม่ใช่ด้ามตรง
ตะขอ
อ่า เหมือนตะขอนั่นจะดีมาก
อ่า
แล้วคุณแม่เราได้ยินมาอีกอย่างหนึ่ง ไม้เท้าได้ไหม
ไม้เท้าได้
ไม้ตะพดน่ะ ไม้ตะพดน่ะ
อ่าเอาไปทำอะไรอ่ะ เวลาทะเลาะกัน ไปตีหัวกันเลย <laughs> นะคะ ไม้ตะพดนะคะ
<laughs> เออ
อ่า ล่มงอๆก็ไปเกี่ยวคอกันได้
อืมอันนี้
<laughs> อ๋อไม่ใช่นะคะ อันนี้เรา
ฮะ
เราพูดนะนะคะเรา
อันอันนี้คือของแก้ชง แล้วถ้าเกิดจะเป็นผลไม้แล้วคุณแม่เรา เราจะแนะนำอะไรดี
เอ่อ ถ้าเป็นผลไม้จะให้เป็นทุเรียน แต่มันก็มีแต่อีก
อืม
ไม่ใช่ว่าเอาทั้งหนามไปถวายท่าน
อืม
ต้องทุเรียนที่แกะเป็นภูๆแล้ว
ตายแล้วถ้าเกิดเอาไปทั้งหนามเนี่ยไปเจอปีจอ เดี๋ยวเอาเปลือกตบหน้าปีจอขึ้นมาล่ะ
อ่านะคะ เป็นของที่เป็นของมีคมนะคะ
โอ้โห อื
หรือมีดโกนก็ได้
ม ที่ ที่ ที่เป็น ถ้าเกิดนึกถึงผลไม้เนี่ย จะต้องเป็นผลไม้ที่มีเปลือกคมๆเสียหน่อย
ใช่ค่ะ แต่ต้องแกะออกไป อ้าว มา ตอนนี้ปีมะแม่แล้ว
อืม
นะคะ ปีมะแม่แล้ว
ตะกี้นี้สองอันนี้คือ คือ คือการ คือการชง ชงแบบเลี่ยงๆ
ใช่ค่ะ
เนี่ย เราจะมาคุยถึงเรื่องการชงปะทะแล้ว
นะคะ
นะฮะ ชงปะทะปีต่อไปที่จะโดนเนี่ย ถือว่าปะทะร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหนคุณแม่ทำท่าซิปะทะยังไง
ใช่ ฮะ เจอกับฉันต้องเจอกันแน่
อ่า เจอ
อ่านะคะ
ดังนั้นปะทะตัวนี้เราจะเริ่มที่ปีมะแมเลย
มะแม่ มะแม่ก็คือแพะนะคะ คนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีมะแม่นะคะ ถ้าการจะที่จะไปไหว้ ไปไหว้ไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องไปทางทิศเหนือ
อืม ทิศเหนือ
ทิศเหนือหรือภาคเหนือนะคะ ตั้งแต่นครสวรรค์นี่ก็ถือว่า
อ่า
เริ่มละ เริ่มเหนือละ
นครสวรรค์ขึ้นไป
นครสวรรค์พิษณุโลกกำแพงเพชร บางคนบอกว่านครสวรรค์ยังเป็นกึ่งปริมณฑล แต่จริงๆแล้วก็
อืม เขาถือว่าเหนือแล้วนะ
เป็น ทางเหนือนะคะ
อ่า
หรือคุณอยากบอกว่า อุ๊ย กลัวเป็นเหนือไม่แท้
ก็ไปเชียงใหม่เชียงรายซะเลยจบ
ไปเชียงใหม่เชียงรายอ่า
อ่า
เหนือสุด
ใช่แล้ว
เหนือสุดแดนสยาม เห็นไหมคะ ก็คือเชียงรายนะคะ แต่ถามว่าเอาอะไรไปดี
ถ้าเกิดเป็นสิ่งของคุณแม่มอง
ถ้าเป็นสิ่งของเนี่ย มันจะเป็นของที่เล็กๆน้อยๆแต่คุณแม่น่ะอยากให้
จุกจิก
ให้ ให้ไปนำอาหาร
เป็นอาหารดีกว่าง่าย
ใช่ คนที่เกิดปีนักษัตริย์มะแมนะคะ ขอให้ท่านนำอาหาร อาหารถึงถ้าคุณปรุงรสเองไม่ได้ หมายถึงว่าปรุงทำอาหารไม่ได้นะคะ ก็ไปซื้อนะคะ ขอให้เป็นอาหารนำไปใส่บาตร
ๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ต้อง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 คุณลูกขอถามเพื่อเป็นความรู้นะ
อืมอืมอืม
อาหารตัวเนี้ยหวานคาว
หวานสิ อ่า
อ๋อต้องหวานหวาน
นะคะ ออกหวานนิดๆ เพราะว่ามันเป็นเรือนของความ
ดาว
เออ ดาวจันทร์
อ่าความนุ่มนวลค่วามนุ่มนวล
ใช ใช่ใช่ นะคะ
อื
ก็ถือว่าการปีชงปีนักษัตริย์ของ
ม
เอ่อ ปีมะแมเนี่ยนะคะ ถ้าท่านอยู่ทางภาคเหนือแล้วนะคะ ทำเองเลยไปใส่บาตร
อืม
ไปวัด ไปใส่บาตร แต่ถ้าท่านที่อยากจะไปภาคเหนือ คุณอยู่ภาคกลาง ไปเลยค่ะ ไปเช้ามาไปซื้ออาหารไปถวายนะคะ วัดไหนก็ได้ที่ท่านอยากเข้าไปนะคะ จริงๆเหนือเนี่ย
จะเป็น
ส่วนมากเขาจะไปอะไร พระธาตุ
พระธาตุโอ้โหเพียบ
อืมอู้จริงๆมาแม่เนี่ย
เพียบ
มาแม่เนี่ยที่ไหน
อืม
ดอยตุง
ดอยตุง
เอ้ยไม่ใช่
ดอยสุเทพก็ได้นะอ่า
อ๋อค่ะ ค่ะ ดอยสุเทพ อ่า ดอยสุเทพได้นะคะ แต่ดอยสุเทพอยู่เชียงใหม่
เชียงใหม่
นะคะ ตอนนี้
พระธาตุลำปางหลวงนะคุณแม่ได้นะลำปางอ่ะได้นะพระธาตุช่อแฮ
ลำปางได้ ได้ได้ ได้ ได้ อ่าช่อ
พระธาตุหริภุญชัยอ่าไปทางนั้นได้หมดเลย
เออช่อแฮแช่แห้ง
อืม
นะคะดอยตุง อู้ย หรือบางท่านอยากไป ตอนนี้เขามีการกราบไหว้คือพระธาตุเก้าจอม
อื
ทางภาคเหนือหมดเลย เห็นไหม
ม
จอมแปลว่าเปรียบเสมือนพลัง จอมพลังนะคะ
พลัง
เราไม่ได้ไปถึงขนาดต้องไป ไปไว้เอาพลังไว้ไปมีเรื่องกับใครแต่เปรียบเสมือนเขาเรียกว่าเราจะต้อง
อืม ไปเก็บเกี่ยวกอบโกยพลัง
เออ นะคะ ในเรื่องของ ปีมะแมนะคะจริงๆแล้วภาคเหนือเนี่ยมีอะไรให้คุณ
ใช่ใช่ ศึกษาเยอะแยะไปหมด่
ใช ตอนนี้
นะฮะ
มาเหลืออีก
เหลืออีกหนึ่งนักกษัตริย์ที่ปะทะแรงที่สุด
ใช่ที่จะโดนมะแมพุ่งชน
อ่า
นะคะ
เขาคือ
ฉลูนะคะฉลู
ฉลู วัวนั่นเองวัว
อ่านะคะตอนนี้ปะทะชงเปรียบเสมือนเขาเรียกว่ามีการเกิดเหตุแรงนะ
อื ม
รุนแรงการเกิดผ่าตัดได้ตอนนี้
อื ม
ภาคไหน ทิศไหน
ทิศใต้
ทิศใต้
เอาล่ะตอนนี้คนจะมองว่าทิศใต้เนี่ยจะเริ่มจากจังหวัดไหนดีอาจารย์
อ่านะคะ จะเริ่มจากจังหวัดไหนดี ชุมพร
อ่าตั้งแต่ชุมพรเป็นต้นไปดีไหมดีไหม
ใช่ ลงไป
อ่าลงไปเรื่อยๆลงไปอ่า
ลงไป เพราะใต้ต้องบอกลงไป <laughs> นะคะ ลงไป ไปถึงได้ไหน
โอ้โหนราธิวาสได้หมดแหละ
สุไหงโกลก
ได้หมดเลย
นะคะ จริงๆแล้วบอกแล้วไงบ้านเราอ่ะเป็นเมืองที่น่าอยู่
จริงๆนะ
นะคะ แต่คนก็จะคิดว่า เออ ไม่อยากไปไกลถึงขนาดนั้น ชุมพร
ชุมพรก็ได้
นะคะนะ ชุมพรแล้วไปไหนอีกอ่ะ สุราษฎร์
สุราษฎร์ธานีนคร
นครโอ้ย นะคะ มีพระธาตุอ่า
นครศรีธรรมราช
พระธาตุนครสวย
อ
สวยมากนะคะ
ืม
ตอนนี้ถ้าไป ไปทางใต้ จะเอาอะไรไปถวาย
นั่นน่ะสิสิ่งของเนี่ย
อ๋อสิ่งของ
เนี่ยลูกลูกถึงจะต้องมาถามคุณแม่ว่า
อืม ติ๊กตอก ติ๊กตอกอะไรด
ช่วยกันคิดี
อืม
อ้ายตรงนั้น
สับปะรด
ใช่ตรงนั้น
เอ๊ะ ตอนนี้สับปะรดทางใต้ มีสิ มี
มีนะ
สับปะรดนคร
ประจวบ
มี
คุณแวะซื้อตรงประจวบก็ได้
อ่ะ นะคะ
อ่า
เอาสับปะรด สับปะรดเป็นไง ตาเต็มไปหมดเลย
ต้องตาเต็มและต้องบอกให้รู้นะฮะต้องมีจุกด้วยจุก
มา อ่า ใช่ใช่ใช่
เขาเขาเรียกว่าอะไรนะคุณแม่
เขาเรียกอะไร นึกไม่เรียกไม่ถูกเหมือนกัน
นะภาษาชาวบ้านเขาจะมีจุกหัวนะคุณนะ
<laughs> มีหัวนั่นแหละหัวสับปะรดนั่นแหละ
อะไรนะ
ไม่ตัดทิ้ง ไม่ตัดทิ้ง
<laughs> อืม
นะคะ ต้องไปไหว้ให้สมประกอบ
อืม
ถูกไหมคะ แล้วก็ขอในเรื่องของการจะเกิดอุบัติเหตุไม่ให้เกิดนะไม่ใช่ให้เกิดนะไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ
อื ม ไม่ให้เกิด ไม่ให้เกิด
ไม่ให้เกิดการเจ็บป่วยผ่าตัด เพราะว่าการที่บอกว่าปะทะเนี่ยรุนแรงนะคะ นี่ก็ยังว่าจะต้องให้คนที่บ้านทำเหมือนกัน เพราะว่าที่คนที่บ้านก็เกิดปีฉลู
อันนั้นคือสับปะรดเนี่ยคือผลไม้
อ่ะถูกต้อง
และถ้าเกิดของล่ะ
ของคาวเหรอคะ
อ่าสิ่งของล่ะอาจารย์หาลำบากเนาะ
จะหาของหาหาลำบากเอา
หาของใกล้ตัวดีกว่าง่ายๆอืม
เอาง่ายๆเลย สับปะรดแล้วอะไร ทางใต้เนี่ยมีอะไร ลูกตาล เพชรบุรีต้องผ่านอยู่แล้ว
อืม
มีลูกตาลนะคะ
เนี่ยเห็นไหม
นำสับปะรดอย่างใดอย่างหนึ่งได้ หรือคุณบอกว่าคุณอยากทีเดียวสองอย่าง สับปะรดกับลูกตาลได้ไหม
ก็แล้วแต่คุณ
ได้ นะคะ ได้ เอาไปไหว้ซะ เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าคนปีมะแมกับปีฉลูเนี่ยน่าห่วงนะคะ เขาเปรียบเสมือนลูกศรที่พุ่งตรงคุณอยู่นะคะ เขาถึงได้บอกไงว่าคนที่จะแต่งงานกันเขาไม่ให้ ไม่ให้อะไร ไม่ให้คนมะแมกับฉลูแต่งงานกัน
อืม
อ้าว ตอนนี้เราก็ได้พยากรณ์ นะคะ ครบไปแล้วนะคะ
สี่นักกษัตริย์
สี่นักษัตริย์ที่เป็นปีชง
ที่โดน เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันอีกทีว่านักกษัตริย์ที่โดนอย่างจะจังงังเจ๋งเจ๋งคือมะแมกับฉลู
ใช่ค่ะ
นะฮะลองลงมาคือจอกับมะโรง
ค่ะ
เราได้พูดกันแล้วในเรื่องของการแก้ปีชง
แก้ปีชง
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ใช่ สี่นักษัตริย์ที่จบไป
ฮะ สำหรับท่านผู้ใดที่มีข้อสงสัยหรืออยากจะให้พวกเราวิเคราะห์ดวงให้
อ่า ค่ะ
สามารถติดต่อเราได้ที่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 ศูนย์ แปด ศูนย์ หรือจะสามารถฝากดวงสามคำถามกับเราได้ที่เว็บไซต์ horo dot com
ค่ะ แล้วก็ ติดตามพวกเราสองคนแม่ลูกนะคะ ในรายการ Horo ทู
เมา
เมา นะคะ
ในช่อง Horoworld
ของ YouTube ค่ะ
YouTube ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ